ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีเมษทุกท่านวันนี้เราก็ได้กลับมาพบกันอีกเช่นเคย กับช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษภายในช่วงของเดือน กันยายนนี้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงนี้ถือว่าดวงดาวต่างๆนั่นได้มีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในช่วงนี้ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภและความรักดวงชะตาอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ จะมีการเปลี่ยนแปลงก็ขอให้ชาวราศีเมษนั้นได้ระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เรียกว่า เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ทั้งหมดนั้นเราก็จะเข้ามารับฟังกันสิว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างในเรื่องของการงาน ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านทำงานอะไรในช่วงนี้ต้องระมัดระวัง จะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางทีก็ มีงานใหม่ๆเข้ามาหรืออาจจะมีการโยกย้าย งานที่ท่านทำอยู่ในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงได้บางคนทำงานส่วนตัว ก็มีการสะดุดมีการติดขัดงานบางสิ่งบางอย่างที่คิดว่าทำง่าย ก็อาจจะเป็นการที่เรียกว่าทำยากก็ว่าได้ชาวราศีเมษในช่วงนี้บางคนทำงานอยู่ก็มีการโยกย้ายให้ไปทำต่างถิ่นต่างแดนก็มีบางคนก็ได้งานที่ดีกว่าเดิมก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้น จะไม่เหมือนกันบางคนก็มีงานดีเข้ามาหาท่านเสริมเข้ามาอีก ในช่วงนี้การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้น ท่านจะไม่บกพร่องชาวราศีเมษในช่วงของเดือนกันยายนนี้ถือว่าโอกาสทองนั้นมีมากมาย ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้ ท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่สิบหกจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีสิงห์นี้ชาวราศีเมษจะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนเงินนั้นจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่าน ชาวราศีเมษนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นถือว่าดวงของท่านนั้นตกอับอาภัพทำอะไรก็ติดขัดไม่ว่าท่านจะทำงานอะไร ก็มีคนคอยเอารัดเอาเปรียบท่านอยู่เสมอในช่วงของเดือนที่แล้วการเงินก็ไม่ค่อยดีการงานก็ไม่ค่อยดีในช่วงก่อนนั้นถือว่า มีการสะดุดมีการติดขัดอยู่เรื่อยๆแต่ต่อจากนี้ไป ชาวราศีเมษท่านจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านไม่ว่าท่านจะทำอะไรเกี่ยวกับ ในเรื่องของการงานก็จะมีงานดีๆเข้ามาเสริมอีกด้วยในเรื่องของการลงทุนก็จะเป็นการดีอีกเช่นเดียวกันลงทุนอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองนั่นจะหาง่าย การงานก็จะหาคล่องทำอะไรก็เป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไปไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัว หรือท่านจะทำงานส่วนรวมก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาดีแล้วทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่านท่านท่านจึงทำให้ครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษ ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นับว่าในช่วงของวันที่สิบเจ็ดนี้อันนี้ท่านระมัดระวังอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักเนื่องด้วย จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีกันในช่วงของเดือนกันยายนนี้ชาวราศีเมษต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรในช่วงนี้จะลงทุนอะไรก็ให้ท่านยับยั้งไว้ก่อนในช่วงของเดือน กันยายนของวันที่สิบเจ็ดที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีกันการลงทุนนั้นจะไม่ค่อยดี จะติดขัดจะทำให้ท่านนั้นขาดทุนได้แต่ถ้าหากว่าท่านจะไปรับจ้างก่อสร้างอะไร อันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะพอดีจะพอหาเงินหาทองได้ในช่วงนี้ท่านจะมีคนมาใช้บริการรับจ้างท่านถ้าหากว่าท่านจะทำงานอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบทำได้เลยจะมีคนคอยสนับสนุนท่าน ท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีเมษในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีดีบ้างมีไม่ดีบ้างคละเคล้าปะปนกัน สิ่งไหนดีเราก็เอาไปปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีเราก็ละเว้นไว้เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานสรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีเมษจะ มีงานที่ดีมากกว่าที่ท่านต้องระวังในเรื่องของการงานนั้นบางคนตกงานว่างงานก็จะมีงานทำในช่วงของเดือนกันยายนนี้งานที่ท่านทำก็จะเป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกด้วย เรียกว่าท่านจะไม่มีความตกอับอะไรอีกต่อไป ในเรื่องของการเงินก็ถือว่าจะมีหลั่งไหลหมุนเวียนเข้ามาท่านท่านลงทุนอะไร ในช่วงของปลายเดือนกันยายนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะมีความโดดเด่นอย่างมากหยิบจับอะไรในช่วงของปลายเดือนกันยาก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านบางคนได้ ดิบได้ดีมีเงินมีทอง เรียกว่าไม่เดือดร้อนอยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะได้เพราะว่าในเรื่องของการเงินนั้นท่านมีพร้อม ในช่วงนี้แต่ในเรื่องของสุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่บางคนก็อาจจะเจ็บเจ็บออดออดแอดแอดเกี่ยวกับในเรื่องของโรคประจำตัวหรือโรคที่ติดอยู่ในช่วงนี้โรคเก่าๆอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ชาวราศีเมษให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั่นอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราหรืออาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกนี้ก็เพียงมาชี้แนะแนวทาง ให้ท่านได้มีความสว่างไสวได้รู้ทันเหตุการณ์ว่าในแต่ละช่วงในแต่ละระยะนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง แต่สำหรับชาวราศีเมษสรุปโดยภาพรวมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงนี้จะมีดีมากกว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังพูดถึงในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาก็พอมีอยู่บ้าง ในช่วงนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจท่านใดที่ยังเป็นโสด ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายท่านจะเจอเจอเนื้อคู่เนื้อคู่ของท่านจะเป็นคนที่ดีมีนิสัยและมีอุปนิสัยที่ดีชอบเป็นคนที่เรียกว่าทำบุญสุนทานชอบปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยสัตว์เรียกว่าเป็นคนที่อยู่ในธรรมะธรรมโม ท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงนี้ท่านสังเกตดูจะมีคนเข้ามาติดต่อห้อยตาม ท่านอยู่มากๆในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นหนุ่มหรือว่าเป็นสาวถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดก็ให้สังเกตดูให้ดีจะมีคนเข้ามาติดต่อ จะมาขอความรักหรือว่าจะมาขออยู่ร่วมกันอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ให้ท่านเลือกดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่ท่านจะตัดสินใจอะไรลงไปถ้าหากว่าตัดสินใจลงไปแล้วถ้าได้คนดีก็ดีถ้าหากว่าได้คนไม่ดีท่านจะเสียใจในภายหลังเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังและก็ให้ท่านคิดดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจลงไป ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านที่ฟังคลิปของเราในวันนี้ท่านจะทำอะไร นึกคิดอะไรก็ให้ท่านตรึกกรองดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไปในช่วงนี้สิ่งดีๆก็มีสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด จะมีดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีตุลจึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีความสดใสกลับมาอีกครั้ง ในเรื่องของการงานก็จะดีคนรักก็จะดีในช่วงนี้การเงินการทองก็ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านสรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีเมษในช่วงของเดือนกันยายนนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆให้ท่านรีบจับจองไฟฟ้าไว้ในเรื่องของการลงทุนอีกเช่นเดียวกันให้ท่านรีบลงทุนได้จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออก อยู่เรื่อยๆการค้าการขายนั่นก็จะมีคนสนับสนุนมีทั้งลูกค้าหน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาช่วยเหลือท่านในช่วงนี้ถือว่า ในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีชาวราศีเมษนั้นก็ให้ท่านรีบทำได้เลยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราบอกมานี้นั้นก็เป็นเพียงแนวทางที่แนะให้ท่านมีความได้รับรู้ไว้ท่านฟังกันแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี